Alert alert
อันนี้เธอแต่งงานแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ศิลปินเราชื่นชมได้
เชิญอัน인사 먼저
네, 인사
네, 둘, 셋. 호! Monsta X! 안녕하세요, Monsta X입니다.
โคตรเท่เลยอ่ะ แค่นี้ก็เท่แล้วอ่ะ
너무 멋있습니다.
อ่ะ อยากอันนี้นั่งนั่ง
นั่งไม่ลงอ่ะ
อ่ะโอเค เข้าใจความรู้สึกพี่ยังเมื่อกี้พี่ก็นั่งไม่ลงเหมือนกันถูกต้องครับ
ร้อนเมื่อกี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วมันร้อนๆนิดนึงด้วยใช่ป่ะพี่โอเคค่ะ
ถูกต้องครับ มีสามีแล้วนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ ให้หนุ่มๆแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ 네, 그러면 각자 소개 부탁, 부탁드리겠습니다.
네, 어, สวัสดีครับ 폼스 원호캅, 어, 어, 그리고, 어, 크롬탭, 소아이마캅, 몬스타엑스 펜, 날랑마캅, 어, 폼라쿤.
สวัสดีครับ 안녕하세요. 어, 저는 Monsta X 민혁입니다. ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ 봄스 아이예요. สวัสดีครับ 봄스 정원캅. สวัสดีครับ 봄스 주원캅. What's up? สวัสดีครับ 봄스 기현캅. สวัสดีครับ 봄스 셔누캅.
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
No.
พีเค ขอบคุณมากครับ ตื่นเต้นขนาดไหนที่จะมาขึ้นเวทีของของคนไทยคู่กับศิลปินไทยครับ
내일 소감이 어떠세요? 어, 다, 태국 아티스트들과 함께 출연하게 되셔서.
제가 하나요? 어, 일단 이렇게 태국에 굉장하신 이렇게 좀 아티스트 분들이랑 같이 할 수 있게 돼서 영광이고 저희, 저희들만 공연을 하는 게 아니라 이렇게 같이 무대 설 수 있게 돼서 굉장히 영광이고 그리고 그로 인해서 더 좋은 무대 보여드리고 재밌게 무대를 또 이렇게 잘 꾸미도록 하겠습니다.
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าได้เอ่อทราบมาว่าจะได้ร่วมแสดงบนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นพวกเขาแสดงอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการแสดงร่วมกันนะคะก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยค่ะ
แล้วทาง Monsta X ครับมีอะไรพิเศษให้กับแฟนๆไหม
그럼 특별한 어, 선물 준비하셨나요? 태국 팬분들을 위해서?
어, 일단 저희가 이렇게 태국에 온 게 처음이고 또 태, 태국 팬분들을 만나는 것도 처음인데 일단 저희가 K-팝 대표로 왔잖아요. 그래서 저희가 또 Monsta X만의 에너지와 왜 웃으세요? 네, Monsta X, Monsta X만의 에너지와 무대를 또 보여드리려고 열심히 준비해 왔습니다. 네.
ค่ะก็เอ่อครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกของ Monsta X ที่ได้มาเมืองไทย แล้วก็มีโอกาสได้พบกับแฟนๆชาวไทยแบบอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ครั้งนี้ก็มาเป็นตัวแทนของศิลปิน K-pop เพื่อนๆก็แอบหัวเราะนิดหน่อยนะคะเขาก็เลยแอบแซวว่าหัวเราะอะไรนะคะแต่ว่าก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงพลังของ Monsta X ค่ะ
จริงๆ แล้วคอนเสิร์ตนี้คือเราเปิดโอกาสให้คุณได้กรี๊ดกับศิลปินที่คุณชื่นชอบมาก ใกล้ชิดขนาดนี้ แต่หัวใจของมันคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกรุงโซลแล้วก็กรุงเทพด้วย ถามกันหน่อยเลยครับว่าเขาเป็นเป็นหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับหนึ่งใน connection พิเศษ กับคอนเสิร์ตคือกับความเชื่อมสัมพันธ์ในระหว่างคนไทย และคนเกาหลีเขารู้สึกไงบ้างครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใหญ่นะ
정말로 이번 행사가 중요한 행사인 것 같아요. 태국, 어, 방콕시와 서울시가 이렇게 교류 협력을 강화하게 돼서 이런 자리를 맡게 돼서 어, 소감이 어떠세요?
어, 일단 저희가 알기로 방콕과 서울의 이제 자매 도시가 십 주년을 맞은 걸 저희가 알고 있는데요. 그래서 이런 좋은 관계가 앞으로 더욱더 유지됐으면 좋겠고 더 커졌으면 좋겠고요. 그리고 이렇게 뜻깊은 자리에 저희가 무대도 서고 이렇게 기자회견도 하게 돼서 너무너무 영광입니다. 감사합니다.
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นงานที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็เอ่อทราบว่าเป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพกับกรุงโซลเนี่ยนะคะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์ของสองเมืองนี้เนี่ยก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้นไปอีกค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ให้หนุ่มๆฝากอะไรถึงแฟนคลับ กับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เชิญครับ
그럼 마지막으로 네, 어, 내일 공연에 대해서 한마디 부탁드리겠습니다.
어, 내일 공연에서 어, 저희 Monsta X만의 또 한국에서 이렇게 보여줬던 모습을 이렇게 태국에 와서 멋있게 보여드릴 예정이고요. 앞으로 저희 Monsta X 잘 부탁드리고 어, 파이팅! 감사합니다.
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะได้เห็น
ขอบคุณครับ
performance ของพวกเขานะคะในเมืองไทยที่นี่เลยนะคะแล้วก็บอกว่าฝาก Monsta X ไว้ในดวงใจของทุกคนด้วย แล้วก็สุดท้าย Fighting สู้ๆค่ะ
Fighting สู้ๆนะให้กับ Monsta
감사합 니다.
X อันนี้บอกให้ Monsta X อยู่นี่เลยถ่ายภาพกันครับ อยู่เลยนะฮะ อยู่นี่ก่อนเลยนะครับ เราถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เรามีนัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญศิลปินของเราก่อนนะครับไป Monsta X อยู่เราแล้ว ดี เจ Soda อ่าที่เหลือลงมามามาลงโอ้ยอย่าเล่นมาแกงส้มเชิญครับแกงส้มครับน้องหนุ่มเชิญครับ สีหนุ่มเชิญครับเชิญครับ อีกสักครั้งดีๆนะฮะดีๆครับ ดี เจ Soda anywhere you wanna stand anywhere you wanna stand อุตส่าห์อุตส่าห์ชี้มาตรงนี้แล้วนะแกยืนแกรู้รู้ว่าไม่ควรมา และขอเรียนเชิญผู้บริหารในเกาหลีด้วยนะครับ คุณคิมแจยง I need you up right here on the stage คุณคิมแจยง right here.
ไม่เป็นไรพักเอา เกรงใจเกรงใจ ห่างก็น่ากลัวเชียว
นี่คือช็อตแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญช็อตที่สองนะฮะ ขอเรียนเชิญคุณมนาเทศอันนวัฒน์ครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทดิมโพเรียมกรุ๊ปจำกัดครับมิสเตอร์เจยองคิมผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ครับ คุณอัญชนาทองใหญ่ณอยุธยากรรมการผู้จัดการบริษัทเมเจอร์ครีเอชั่นจำกัดครับ ขอเรียนเชิญคุณกฤษณีขอขออภัยครับ ขออภัยครับ คุณกฤษณัยชัยสิทธิ์กิติกุลครับ ซี อี โอ บริษัท Ultimate Seven Corporation Limited จำกัดครับ มิสเตอร์ Lee Ki Jun ผู้อำนวยการอาวุโส เอส เค Planet ประเทศเกาหลีใต้ครับ ผมขาดใครบอกด้วยนะครับ รายชื่อเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี้ครบไหมครับ โอเคพรุ่งนี้เริ่มต้นกันที่หนึ่งทุ่มนะครับ Impact Arena สนุกแน่ๆเลยนะครับ ฉลอง สิบ ปี กรุงเทพและกรุงโซลกับ หกสิบพรุ่งนี้ซิสต้ามาอย่างแน่นอนเลยนะครับ
ดีใจไหมคะพรุ่งนี้ซิสตาจะมาแล้ว
แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วแหละครับณจุดนี้นะฮะ
ค่ะเอ่อช็อตที่สามนะคะขอเชิญเอ่อขอเรียนเชิญนะคะ มิสเตอร์ริวกีฮอนผู้อำนวยการบริษัท เจ เอ็น คอม ค่ะ
และคุณเลิศพันธ์ม่วงเล็กด้วยนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัทไพโอเนียครับ และต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับ ที่จัดงานดีที่ให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ Quartier City Art ศูนย์การค้า M Quartier โรงแรม Grand Center Point Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ Pepsi Pioneer ดี เจ Thailand Society ซี ไอ จี ยู เซเว่น เจ เอ็น คอม และ Major Creation ครับ ผมขาดใครไหมครับ บอกด้วยนะครับ If I'm missing anyone, please tell us now. ให้ศิลปินไทย
아티스트 앞으로 몬스타 세븐 앞으로 몬스타
พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับ Seoul Prime Concert in Bangkok สนุกแน่ๆเลยฉลอง สิบ ปีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ของกรุงเทพและกรุงโซล Smile เอาละครับยังเหลืออีกหนึ่งช็อตพิเศษกับ สิบ คนผู้โชคดีของเราอยู่ไหนครับ ไอ้นี่บอกบอกน้องๆด้วยว่าตอนนี้ตอนนี้ให้ให้แฟนคลับ
네, 다 음은 팬분들 하고 찍겠습니다. 마지막으로.
เชิญครับ สิบ คนครับลงมาครับ สปอนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านอยู่กับเราก่อนนะครับ ขอถ่ายภาพนี้ช็อตนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับ Gentlemen, thank you very much หนุ่มๆอยู่กับเราก่อนนะครับอ้าวเชิญแฟนคลับครับ
เอาละค่ะเอ่อศิลปินเอ่อผู้โชคดีนะคะสิบท่านนะคะถ่ายรูปกับศิลปินนะคะ อันนี้เป็นช็อตสุดท้าย
และนี่เป็นช็อตโบนัสเลยนะครับ ยินดีด้วยกับแฟนคลับที่มารอกันนานมากเลยนะฮะ จากร้อยจากพันคนนะครับ นี่คือ สิบ คนกับ สิบ ปี ฉลองกับคอนเสิร์ตนี้ครับ Seoul Prime Concert in Bangkok
ถ่ายรอบถ่ายรอบกกหูถ่ายรอบกกหู ใช่ เป็นไม่ได้นั่งเลยนะครับ
ยิ้มครับ ยิ้มยิ้ม one two three smile one come on ปรบมือให้เพื่อนๆข้างล่างด้วย เย้
네, 감사합니다.
เอาละครับเชิญครับแอนนี่ไปเชิญหนุ่มๆครับ ไปเลยไปเลยไปน้องไปก่อนไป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 ครับไปมาไปเชิญครับเชิญครับสาวๆรอให้หนุ่มๆเดินไปก่อนนะครับและตอนที่ศิลปินกำลังเดินออกไปข้างบนครับปรบให้กับศิลปินของเราด้วย Season five Thank you very much Non Thank you very much Gansom Thank you very much ดี เจ Soda bye bye We didn't take a picture yet. Ah! Bye bye Gansom Monsta X bye bye see you tomorrow see you tomorrow. อ่าไปสาวๆไปไปไปขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ เราเราทำงานอย่างนี้กันมาสิบปีแล้วนะทำงานกับศิลปินเกาหลีและไทยเนี่ยนะ ความรักของไทยและเกาหลีเป็นอย่างนี้ตลอดน่ารักกันมากๆขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับทางฝั่งเกาหลีด้วยพูดไทยผมหน่อยนะขอบคุณทีมงาน